ปุ่นเอามาต่ออย่างเงี้ย ปุ่นมาต่อด้วยกันอย่างเงี้ยปุ่นจะได้อีรูปเนี้ยมาอันหนึ่ง
ที่เรื่องเขาถามเนี่ยเพื่อที่เขาเอาขนาดมันด้วยนะลูก
ถามว่า เขาเอาขนาดปุ่น
เอาขนาดแบบเนี่ยปุ่นเห็นไหม สามเหลี่ยมเล็กต่อเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ได้ ใช้กี่อัน
สองอัน
ทีนี้เรามีสามเหลี่ยมเล็กสี่อันเราจะได้สามเหลี่ยมใหญ่กี่อันลูก
เอ่ม
ปุ่นตอบมาตอบเอาแบบที่หนูเข้าใจตอบมา
เอาแบบที่เคยผิดไม่เป็นไรพี่จะช่วยบอก
ปุ่นแม่บอกว่ามีสามเหลี่ยมเล็ก 1 2 3 4ปุ่นดูขนาดมันไม่เท่ากันเห็นไหมเรามีสามเหลี่ยมเล็กอ่ะสี่อัน ทีนี้เราจะทำให้เป็นสามเหลี่ยมใหญ่น่ะเราต้องใช้กี่อัน
สองอัน
สองอันทีนี้เรามีสี่อันเราจะได้สามเหลี่ยมใหญ่กี่อัน ปุ่น ไม่เข้าใจจริงๆเหรอ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ไม่ แม่บอกว่าเรามีสามเหลี่ยมเล็กสี่อัน แต่เราจะทำให้เป็นสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยเราต้องใช้สามเหลี่ยมเล็กกี่อัน
สอง
สองอันทีนี้เรามีสามเหลี่ยมเล็กอยู่สี่อันเราจะได้สามเหลี่ยมใหญ่กี่อัน ต้องเอา สี่ตั้งหารด้วย
สอง
ได้กี่ลูกทีนี้เราจะได้สามเหลี่ยมใหญ่กี่ลูกทีนี้เราจะรู้แล้ว2 หาร 4ได้
สาม
แค่นั้นแหละ
คุณจะได้สาม
ทีนี้สี่เหลี่ยมเราจะได้สี่เหลี่ยมก็ต่อเมื่อเราต้องต่อ สามเหลี่ยมเล็กเป็นสามเหลี่ยมใหญ่แล้วเอาสามเหลี่ยมใหญ่สองคู่มาต่อกัน
มาประกอบกันอย่างนี้คุณจะได้รูปสี่เหลี่ยมอันหนึ่ง
ปุ่นจะได้สี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมจากสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเล็กเป็นสามเหลี่ยมใหญ่สามเหลี่ยมใหญ่กลายเป็นสี่เหลี่ยมหนึ่งลูกถูกไหม
เหลี่ยม
ทีนี้คำถามเขาคืออะไร
นี่คือ เขาถามว่าเอาไอ้พวกเนี้ยมาประกอบกันได้กี่ชิ้น
ได้เป็นอะไรลูกได้เป็นอะไร
เนี่ยคุณก็มาประกอบ
เขาให้หาอะไรหาสี่เหลี่ยมถูกปะ
หาสี่เหลี่ยม
มันจะได้กี่ชิ้น ปุ่นลอง
คุณลองประกอบดู
เอาใหม่อันนี้เป็นสามเหลี่ยมใหญ่ถูกไหมถูกไหมลูกพี่นัทมีสามเหลี่ยมใหญ่แยกออกมาสามเหลี่ยมใหญ่นี่สามเหลี่ยมใหญ่เรามีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเล็กอยู่สี่อันอ่ะปุ่นทำไงอ่ะ ทำยังไงให้มันเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ให้มันเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ลูก ทำไงทำไง
มันพลิกได้คุณมันพลิกได้มันเป็นกระดาษ
เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้ปุ่น
ประกอบให้เป็นหน้าตาอย่างเงี้ย
ประกอบให้เป็นหน้าตาอย่างเงี้ยลูก ได้แล้วหนึ่งคู่เห็นไหมอ่ะ
ต่อไป
ต่อไปอีกคู่นึง
อ่ะคู่หนึ่ง ได้ละ
สามเหลี่ยมหาปุ่นเนี่ยคุณดูนะลูก เราได้สามเหลี่ยมใหญ่สองคู่แล้ว ทีนี้เรามี สามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยกี่อันกี่อัน
4
กี่อันหนึ่งสอง
3 4 5 6
เราจะทำยังไงให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
แล้วก็มาประกอบกันค่ะ
อ่ะพี่เอารูปสามเหลี่ยมใหญ่ก่อนก็ได้เดี๋ยวมันอันนี้มันเล็กอันนี้มันเล็ก
ประกอบกันเลย เอาสามเหลี่ยมใหญ่อ่ะหนูเอาสามเหลี่ยมใหญ่ก่อนอันนั้นเดี๋ยวหนูค่อยต่อนานละหนึ่งแล้วนะ
หนึ่ง
ได้แล้วใช่ไหมเอ้าไม่เป็นไร
ไม่ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรปุ่นตัดไม่เท่ากันเองมันไม่เป็นไรหรอก มันจะเท่ากันจริงๆล่ะ สอง
สองอ่ะทีนี้ทำยังไงกับไอ้คู่นั้น
อ่า
หันยังไงหันยังไง
หัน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 
หันยังไงหันพื้นหันฐานมันเข้าหากัน
แล้วมาประกอบกัน
เอาเร็วดันมันดันเข้ามันเข้าใส่กัน เห็นไหมได้แล้ว
เป็นสี่เหลี่ยมนี่ไง
เห็นไหม
สามอัน
เขาถามว่าอะไร
ประกอบกันได้กี่รูป
เอาคำถามเต็มๆแม่อยากฟังคำถามเต็มๆ
นำ8รูปมาประกอบกันจะได้สี่เหลี่ยมอ่ะกี่รูปครับ นี่ไงปุ่นได้ละ
3 ลูกค่ะ
คำตอบคือ
3ค่ะ
เข้าใจยัง
ค่ะ
อธิบายให้แม่ฟังนะไม่อยากฟัง เขาให้ปุ่นทำอะไรอันดับแรก เขาให้ปุ่นทำอะไร ให้ปุ่นทำอะไรเนี่ยปุ่นทำให้แม่ดูตั้งแต่เริ่มแรกใหม่แม่อยากรู้
ให้ตัด ให้พับกระดาษ
พับยังไงคะ
พับอย่างนี้มา
พับ พับ
แล้วก็
พับเลยพับที่พื้นแม่อยากดูพับตรงนี้พับ
พับอย่างนี้มาอีกทีนึง
ไม่ตอนแรกมันที่อยู่อย่างนี้มันเป็นกระดาษแผ่นอย่างนี้ใช่ไหม นะ คุณพับอันดับแรกพับยังไง
พับมาอย่างนี้ค่ะ
พับรีบพับแล้วพับยังไงต่อ
แล้วก็พับมาอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาให้ทำยังไง
แล้วก็ตัดมุม
ตัดมุมสี่มุมใช่ไหมเขาให้ตัดสี่มุม
ค่ะ
ทีนี้เราจะมีสี่เหลี่ยมสำเร็จรูปอะได้แล้วหนึ่งอันถูกปะแต่เขาไม่ได้ถามตรงนั้นถูกไหมเขาถามว่าอะไร เขาถามว่าอะไรลูก
นำ8ลูก
มันจะมีเอาอ่านให้เต็มเลย
คือเนี่ยพอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาคลี่ออกมาเลย
เขาบอกตัดเสร็จเรียบร้อยคลี่ออกมาแล้วเนี่ย
ทีนี้ เราจะได้ไอเนี่ย เราตัด
4มุม
สี่มุมทั้งหมดเนี่ยเราได้กี่อัน นับ
1 2 3 4 5 6 7 8
ทีนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกให้นำ
8 ลูก
8ชิ้นนั้น เอามา หาพื้นที่สี่เหลี่ยมถูกป่ะ เรามาต่อกัน เราจะได้สี่เหลี่ยมเปียกปูนกี่ลูก มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยปะปุ่น เราได้กี่ลูก
3 ลูก
3ลูกเพราะอะไร เพราะว่าเรามีสามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมใหญ่เรามีกี่อันลูก สามเหลี่ยมใหญ่เรามีกี่อัน นี่
4 อันค่ะ
เนี่ย1ใช่ไหมไหนสามเหลี่ยมใหญ่ชี้ให้แม่ดู 1 2 3 4แล้วเรามีสามเหลี่ยมเล็กกี่ลูก
1 2 3 4 ลูกค่ะ
ไหนสามเหลี่ยมเล็กมันอยู่ตรงไหนวะ1 2 3 4ทีนี้ การที่เราจะหาพื้นที่ที่ให้มันได้เท่าตรงนี้ เราต้องทำยังไง เราต้องทำยังไง
เอามาประกอบกัน
เอามาประกอบกัน ทีนี้เรามีสามเหลี่ยมใหญ่4ลูก ประกอบกันได้
2 ลูก
นั่นเห็นไหมแล้วเรามีสามเหลี่ยมเล็ก4กี่อัน
4 อัน
4 อัน เรามาสามเหลี่ยมเล็กเนี่ย กี่ชิ้นเราถึงจะได้สามเหลี่ยมใหญ่ลูก กี่ชิ้นเรามี
2 ชิ้นค่ะ
4 นั่นไงเห็นป่ะทีนี้เผอิญเรามีสามเหลี่ยมเล็ก4ชิ้น เราจะทำให้เป็นสามเหลี่ยมใหญ่ได้กี่ชิ้นนะ เพราะว่าแต่ละสามเหลี่ยม4เรามีสามเหลี่ยมเล็ก4ชิ้นใช่ไหมลูก สามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยเราต้องใช้สามเหลี่ยมเล็กประกอบกันเป็นเนี่ยนับดูดิเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้ได้กี่อัน
ได้2 อัน
เราใช้2 อันมาเป็น1อันถูกไหมทีนี้เรามี4อันเนี่ยพอเราประกอบกันแล้วเราได้สามเหลี่ยมใหญ่กี่ลูก
1 ลูกค่ะ
เนี่ย4ชิ้นเนี่ยเราได้กี่ลูกลูก เนี่ย สามเหลี่ยมเล็กเนี่ย
เอามา
ประกอบกันอย่างนี้ได้สามเหลี่ยมใหญ่กี่ชิ้น
2 ชิ้นค่ะ
2ชิ้น ทีนี้สี่เหลี่ยมเนี่ยเราต้องใช้สามเหลี่ยมใหญ่กี่อันถึงจะได้มาเป็นสี่เหลี่ยม
2
2อัน ทีนี้อันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมใหญ่แล้วเนาะอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเราได้8ชิ้นนี่เราทำเป็นสี่เหลี่ยมได้กี่อัน
3 อันค่ะ
นั่นแหละแต่แค่นั้นเองเข้าใจยัง
ค่ะ
ไม่เห็นยากเลย คุณเข้าใจหรือยังเข้าใจจริงๆหรือยังลูก
ค่ะ
เอาแม่ถามกลับ สามเหลี่ยมเล็กจะทำเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ เราใช้กี่ชิ้น
2 ชิ้นค่ะ
2ชิ้นทีนี้เรามีสามเหลี่ยมเล็ก4ชิ้นเราจะได้สามเหลี่ยมใหญ่กี่ชิ้น
2 ชิ้นค่ะ
เก่งมากมา
อืม
อืม
เข้าใจแล้ว
สุดยอดเก่งมาก
อืม
อืมข้อต่อไป
ข้อต่อไปครูต้องสอนเองละค่ะ
อืม
อืม สอนอธิบาย
ปุ่นไม่เข้าใจปุ่นถามพี่
ถามพี่เลยถามไม่เข้าใจถามพี่
ถาม พี่อธิบายให้ช้าลงเข้าใจไหมครับแม่รู้ว่าลูกเก่งไงทีนี้ว่าน้องน่ะไม่มีพื้นฐานป.3 เลยเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง ให้เราปูพื้นฐานน้องให้แน่นก่อนน้องจะขึ้นมาเต็มเป็น step step เรามีเวลาเพราะนั้นเราใช้เวลาให้ สมบูรณ์แบบที่สุดอะและอย่างบางทีภาษาอังกฤษน้องไม่เข้าใจเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง อย่างคำว่า smooth หนูเข้าใจไหมคำว่า smooth แปลว่า
ไม่เข้าใจค่ะ
smooth แปลว่า
แบบ สมบูรณ์นะฮะแบบ
อืม ต้องอธิบายต้องบอกเขา
Smooth จริงๆคำว่า smooth ก็คือ เขาเรียกอะไรเรียบแน่น perfect สมบูรณ์แบบ ไม่เป็นไร ค่อยๆเรียนแต่ปุ่นไม่เข้าใจปุ่นต้องถามทำไมปุ่นกล้ามาถามแม่ล่ะเอาแม่ถามสิ พี่นัทอธิบายปุ่นไม่เข้าใจเหรอ ไม่เข้าใจ
แล้วปุ่น
ปุ่นต้องบอกพี่
มันต้องบอกเออใช่
นัทคะข้อนี้ปุ่นไม่เข้าใจเลย พี่นัทอธิบายใหม่ได้ไหม เนี่ยปุ่นถามพี่นัทจะไม่รำคาญแต่ปุ่นต้องตั้งใจด้วย
อืม
คือทุกอย่างมันมาลงที่แม่ไม่ได้ แม่พยายามที่ จะให้หนูช่วยเหลือกันเข้าใจไหม เข้าใจแม่ไหมนี่
ค่ะ
ถ้าปุ่นจะรอให้แม่ แม่เล็กติววิทยาศาสตร์ให้หน่อยแม่เล็กติวภาษาไทยแม่เล็กติวภาษาอังกฤษแม่เล็กติวคณิตศาสตร์วันๆแม่เล็กไม่ต้องทำอะไรปุ่นลองดูดิแม่เล็กมีงานเยอะไหมวันๆหนึ่งเยอะไหมเยอะไหนจะต้องทำกับข้าวให้หนูกินไหนต้องออกไปซื้อของไหนต้องเย็บผ้า ไหนต้องทำงานส่วนตัวของตัวเองอีก ถ้าจะให้แม่ทำอยู่คนเดียวอ่ะ มันไม่ได้ พี่นัทพยายามที่จะดูแลหนูละพยายามที่จะสอนหนูเนาะ อันไหนไม่เข้าใจ พี่นัทสามารถอธิบายได้ใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนแบบบอกพี่มาเลยพี่จะได้เปลี่ยนคำให้
ทีนี้แม่จะบอกข้อเสียของพี่นัทให้พี่นัทพูดเร็ว
พี่จะเปลี่ยน
อธิบายเร็ว คือพี่นัทแน่นภาษาคณิตศาสตร์ไงแต่น้องไม่แน่น การที่เราจะเป็นติวเตอร์ได้เราจะต้องทำไงก็ได้ให้คนที่เขาไม่เข้าใจอ่ะสามารถเข้าใจแล้วเราสามารถย้อนถามเขาและให้เขาอธิบายกลับ สังเกตไหมเมื่อก่อนแม่ติวคณิตศาสตร์นัท
ย้อนถาม
แม่จะย้อนถามนัทเสมอเลย
อืม
นัทไหนอธิบายให้แม่เล็กฟังหน่อยอันนี้แม่เล็กอยากรู้ว่านัทเข้าใจจริงไหม เข้าใจป่ะการที่เราย้อนถามเนี่ยเป็นการทบทวนให้เขาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เหมือนที่แม่ติวคณิตศาสตร์ให้หนู เพราะฉะนั้นนัดก็ต้องถ่ายทอดให้ได้ เพราะถ้าเราถ่ายทอดไม่ได้ เราก็ไม่สามารถเป็นติวเตอร์ที่ดีได้แม่เล็กรับจ้างมาตั้งแต่ตัวเองเรียนหนังสือเพราะฉะนั้นแม่เล็กจะเข้าใจแหละว่าแต่ละคนเขาความรู้พื้นฐานเขาไม่เหมือนกัน เราจะทำไงล่ะคนนี้มีอย่างนี้ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจวะเราจะไปคิดว่าเขาโง่ไม่ได้หรอกเพราะคนเรามันถนัดไม่เหมือนกันอย่างแม่เล็กเวลาแม่เล็กมองเขาก็พยายามที่จะถามเขาแหละทบทวน ปุ่นต้องกล้าถามพี่นัท อันนี้ปุ่นไม่เข้าใจมันมาจากไหนเหรอเนี่ย การที่เราถามมันไม่ได้บอกว่าเราโง่นะการที่เราถามนี่คือเป็นคนที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยเป็นคนที่เก่งมาก คือกล้ายอมรับความจริงว่าเฮ้ยข้อนี้กูไม่ได้แม่เล็กก็ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องเพราะบางเรื่องแม่เล็กยังชอบถามลุงบอลเลย บอลคะทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะคะอย่างนู้นอย่างนี้แม่เล็กไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง เข้าใจไหม ปุ่น สามเหลี่ยมใหญ่ ใช้สามเหลี่ยมเล็กลูก
สองลูกค่ะ
น่ะ
อ่ะ
ทีนี้เรามีสามเหลี่ยมเล็กสี่ลูกแม่อยากรู้เราจะได้สามเหลี่ยมใหญ่กี่ลูก
สองลูก
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันมี
มีสี่อัน
สี่
ทีนี้ แม่อยากได้ ถ้าแม่มีสามเหลี่ยมเล็ก สี่ลูกแม่จะได้สี่เหลี่ยมกี่ลูก
หนึ่งลูกค่ะ
ไม่อ่ะเห็นป่ะ
เออก็ดูได้นี่
เก่งว่าเก่ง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 อ่ะขอตีมือหน่อยไอ้ไฟ
อืม อืม
นี่เห็นไหม เจ๋งอ่ะเห็นไหมในที่สุดปุ่นก็เข้าใจ
เข้าใจ
ปุ่นถามพี่เนี่ยพี่เก่งนะ
ถามพี่
แต่ว่าปุ่นก็บอกพี่นัทอธิบายช้าลงหน่อยได้ไหมคะ
ตรงไหนติดขัดบอกหมดเลยพี่จะได้
แม่ไม่เห็นเบื่อเลยที่จะอธิบายให้พวกหนูฟังเห็นปะหนูสังเกตไหมแม่จะไม่ค่อยเบื่อเวลาใครถามอะไรแม่และแม่ตอบได้นะแม่มีความรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยเราอธิบายให้เขาเข้าใจได้เข้าใจไหมนัท เวลาเราอธิบายอ่ะเราจะไปคิดว่าทำไมโง่อย่างว่าแม่งเรื่องแค่นี้มึงไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้เพราะบางเรื่องเราก็ไม่รู้เห็นปะ เอาแค่เรื่องฉนวนกันไฟฟ้าเนี่ย หนูสามารถบอกได้ว่าฉนวนอ๋อมันไฟฟ้าไม่สามารถผ่านได้แต่หนูกลับทำอีกอย่างหนึ่งเห็นไหม ถ้าไฟดูดหนูขึ้นมาถ้าแม่เล็กไม่เห็น คนอื่นเห็นอาจจะคิดว่านัดเต้นระบำอยู่ก็ได้ ถูกปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครฉลาดทุกเรื่องลูกแม่เล็กก็ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง
ไม่
แต่ว่าเราจะถ่ายทอดให้เป็นน่ะทำยังไง
ครับ
เข้าใจป่ะ คือน้องอาจจะแบบ ดูโง่จนแบบนัดขึ้นแบบอุณหภูมิสูงในร่างกายปี๊ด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 ขึ้นมาอ่ะ stop ตัวเองก่อนสงสัยมันไม่รู้จริงว่ะเฮ้ยอ่ะเราหันกลับไปอธิบาย แม่เล็กชอบอธิบายจะตายชอบสอนคนอื่น สอนในสิ่งที่ตัวเองรู้นะ เพราะฉะนั้นแม่เล็กก็จะหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ตั้งแต่เด็กๆเพราะสามารถถ่ายทอดให้คนอื่นเขาเข้าใจ ไม่ได้สอนเด็กคนเดียวนะสอนสองคนแต่ละคนเรียนระดับคนละระดับชั้นแม่เล็กยังพยายามให้เขายังได้เกรดดีขึ้นมาจนแบบ เขาอยากให้เราสอนต่อน่ะ ก็เหตุผลมีเนาะแม่ก็เล่าให้ฟังเรื่อยใช่ไหม ประสบการณ์ชีวิตที่โชกโชน โยนโดนยายนันสับโขกสับโขกมาเนี่ยโขกสับมาเนี่ย เห็นไหม ทีนี้ปุ่นเข้าใจแล้วเนาะเข้าใจเนาะเนี่ยปุ่นเก่งอ่ะ
อืม
ปุ่นเก่งจริงๆปุ่นเก่งนะลูกปุ่นเก่งมากแต่ปุ่นต้องตั้งใจอีกนิดนึง
ตั้งใจ ตั้งใจเอาไว้
ตั้งใจปุ่นตั้งใจแล้วปุ่นไม่อยากให้คนอื่นชมเหรอ เด็กหญิงญี่ปุ่นเด็กหญิงฟันว่าเก่งมากเลยหน้าตาก็น่ารัก แถมเก่งด้วย เวลาอย่างเงี้ยแม่ซื้อขนมให้พวกหนูกินแม่จะได้ไม่รู้สึกว่า เมื่อกี้หนูกูทำไมเนี่ยเปลืองโง่ชิบหายเลยไม่ตั้งใจเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่อยากคิดอย่างนั้นได้ถูกไหม
ญี่ปุ่น ทีนี้แต่เตรียม
เนี่ยทีนี้ข้อต่อไปเนี่ยให้พี่นัทติวได้ไหม พี่นัทเขาเก่งนะ
อืม
พี่นัทเก่งมากนะลูกพี่นัทสามารถสอบคณิตศาสตร์ได้เต็มร้อยระดับประเทศเงี้ย เก่งนะแม่ยังปลื้มใจเลยแม่ยังมีความรู้สึกโอ้ตายแล้วลูกชายฉันเก่ง ลูกสาวฉันเก่งเวลาปุ่นไปวิ่งกลับมาปุ่นไม่จำเป็นจะต้องแบบได้ถ้วยทุกครั้งนะแต่แม่เห็นปุ่นพยายามอ่ะ พอเด็กมันมีความพยายามอ่ะผู้ใหญ่มันโอ้มีความสุขชิบเป่งเลยอ่ะ ผลมันจะออกมายังไงอ่ะแม่ยังไม่รู้หรอกแต่แม่เห็นความพยายามเห็นความมานะของพวกหนูเนี่ย มันก็มีกำลังใจลุงบอลก็มีกำลังใจ แม่เสียดายตังค์ไหมซื้อของพวกหนูกินแม่ไม่ได้เสียดายตังค์เลย
ญี่ปุ่น เธอญี่ปุ่นจะให้ไลฟ์สดกี่โมงเอ่ย
11 โมง
11 โมงแน่ใจ
ไปเตรียมตัว
แล้วนี่ปุ่
ว่าจะเข้าใจ
ต้องไปเตรียมตัว
นพอไหม
หมดไหม แน่ใจว่าจะทำพอไหม
อันนี้ตอบอ่ะปุ่นตอบปุ่นเขาตอบถูกไหมพี่นัท
ตอบถูกแล้วครับ
ไม่หมายถึงว่าที่เขาตอบเอาไว้เนี่ยเขาตอบถูกไหม
ไม่ได้ตอบครับ
อ้าว
ยังไม่ถึงยังไม่ได้ทำถึงเนี่ยประเด็น
อ๋อ
โอเคเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นต้องทำมาเนี่ยให้หมดก่อน
เหรอ คือ อันดับแรกนะคะพี่นัท ต้องตั้งใจเขียนหนังสือให้มากกว่านี้การที่เป็นครูที่ดีเนี่ยถ่ายทอดให้คนอื่นเขาเห็นเวลาเราเขียนกระดาน เขาต้องอ่านลายมือเราออก แม่ไม่ได้ให้หนูไปเก่งคัดภาษาไทยเก่งนะไม่ใช่ แต่ว่าลายมือต้องให้เขาอ่านให้ออกนัดว่าแบบแม่เล็กลายมือสวยไหม นั่นแหละ ไป สู้ๆนะตีมือกัน
อืม
ไม่ฮะ